สวัสดีครับ จำได้ไหมครับ มียุคสมัยหนึ่งนะครับ TikTok นะฮะ เคยเชื่อว่ามะระหวานครับ ใครอยู่ในช่วงนั้นบ้างครับ มันก็ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ เรียกว่าปีที่แล้วนะฮะ ซึ่งเป็นไวรัลมาก และก็คอนเทนต์นี้ก็มีคนทำนะครับ หลายคนนะฮะ ก็จริงๆก็ไม่มากนะครับ แต่จะมีไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ ที่เล่นแทบทุกวันเลย กินให้ดูด้วยนะครับ และก็ยังยืนยันนะฮะ นั่งยันนะครับ นอนยันนะฮะ ว่ามะระน่ะหวานนะครับ จนใครๆก็เชื่อนะฮะ เพราะมีการทำและบอกทุกวันทุกวันนะครับ ทำทีๆนะครับ จนเป็นกระแสว่ามะระหวานจริงครับ มีใครตกเป็นเหยื่อบ้างครับ มีใครเชื่อบ้างครับ ทำเป็นเดือนเหมือนกันนะครับ จนหลายคนที่เป็น เอฟ ซี นะครับ หรือเป็นแฟนคลับนะครับ ก็ถอนไปเลยก็มีนะครับ นะครับ ถอนการติดตามไปเลยก็มี เพราะว่าเขาเป็นพ่อแม่นะครับ แต่ว่าลูกเขาดันไปดูนะ และถามแม่ว่ามะระหวานจริงไหมคะ จริงไหมครับ สุดท้ายนะฮะ เด็กก็ยังเชื่อนะครับ และผู้ใหญ่นะครับ เริ่มเห็นว่า อ้าว ช่องนี้ไม่ work แล้วล่ะ ช่องนี้ไม่ดีแล้วล่ะ สอนผิดๆ หรือเป็นข่าวลือ เป็นการสร้างกระแส แล้วก็จึงบล็อกช่องนั้นไปเลยก็มีครับ และนี่แหละครับ คือเหตุผลของการที่สังคมไทยนะครับ หรือพวกเรากันเองเล่นโซเชียลนะครับ จนลืมดูความเป็นจริงว่ามันจริงหรือไม่ แต่ก็เชื่อและฟังคนที่ทำออกมาทีๆ คนที่บอก คนที่พูดนะครับ กรอกหูไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมันเริ่มเป็นความจริงครับ แต่มันเป็นความจริงแค่การพูดเท่านั้นแหละครับ แต่การพิสูจน์ของเขานั้น เขาก็ได้ทำให้ดูนะ ทั้งกินให้ดู ทั้งเคี้ยวให้ดู และปากก็ยืนยันว่ามันหวานครับนะครับ ความจริงมันหวานหรือไม่จริงยังไงก็ลองไปพิสูจน์ดูว่าจริงๆแล้วมะระมันหวาน หรือมันมีสองชนิดครับ มันมีทั้งแบบขม หรือมีอีกชนิดที่เขาเอามากินคือเป็นมะระหวานจริงๆก็มีนะฮะ ไม่แน่เหมือนกันนะครับ และสุดท้ายความจริงคืออะไรครับ คุณต้องคิดเองนะครับว่ามะระหวานมีจริงหรือไม่ และที่เขาพูดกันว่ามะระหวานมันเป็นความจริงไหม และตามไปดูคลิปหน้ากันต่อครับ และมันได้สอนอะไรเรา นี่คือจุดสำคัญที่สุดครับ